โอเคนะครับกำลังมานะครับรถด่วนพิเศษอุตราวิถีขบวน 9 กรุงเทพเชียงใหม่ รถผ่านชุมแสงครับ ไปจอดทิ้งที่สถานีพิษณุโลกศิลาอาสน์ เด่นชัย นครลำปาง ขุนตาลำพูนและสถานีเชียงใหม่เป็นสถานีปลายทางครับ แม่เปิดหวีด้วยนะ QSY หมายเลขอะไรครับทำขบวนวันนี้ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลย แสงจ้ามาเลยนะครับนะโอ้ย แสงโคตรสว่างนะครับ สวยมาก เป็นหัวจัดน้องใหม่นะครับ QSY หมายเลขอะไรครับ ขออยู่ให้ห่างนะครับรถมาแรงเนาะรถผ่านนะครับ ผ่านอย่างไวเลย QSY แน่นอนครับ หมายเลขอะไรเนี่ย ดูก่อน <laughs> 5207พ่วงตู้เสบียงแล้วนะครับ ตู้เสบียงนะครับพ่วงมาแล้ว ใช้งานจริงคือวันพรุ่งนี้ครับ ตู้เสบียงรอดูได้เลย